สวัสดีครับวันนี้ก็พามาชมคลิปที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ มาดู step down นะครับ step down เป็นของเจริญสุขนะครับตัวนี้นะครับ มี หนึ่งร้อย แอมป์และก็ หกสิบ แอมป์นะครับ แล้วก็ ของสยามนีออนนะครับสยามนีออนนะครับ ดูนะครับสยามนีออนนะครับ ดูนะครับท่านที่สนใจก็แวะมาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับร้อยแอมป์นะครับ สนใจโทรสอบถามเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ตู้อเมเจอร์นะครับ เดิมๆนะครับสภาพเดิมๆนะครับ ตู้อเมเจอร์นะครับแท้อเมเจอร์นะครับ ราคาใบละ สองหมื่น บาทนะครับ ตู้อเมเจอร์นะครับใบละ สองหมื่น บาทนะครับของแท้นะครับ นะครับ สนใจโทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ไฟบีมก็มีนะครับไฟบีมนะครับไฟบีมมีนะครับ หรือว่าจะเป็น power amp นะครับ ไฟบีมนี้ รุ่น สองสามศูนย์เด้อนะครับ ผู้ใดสนใจก็แวะมาเบิ่งได้ครับที่ร้านพิเนตรออดิโอเด้อนะครับ เปิดทุกมื้อนะครับหรือว่าจะเป็น เอ เจ สี่ Channel อย่างนี้นะครับ เอ เจ สี่ Channel รุ่นนี้เลยนะครับ แปดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับหรือว่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับ เอ เจ ดี นะครับ สองศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะครับตัวนี้นะครับแห้งนะครับ ราคาอยู่ หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับทัดดาทัดดานะครับสี่ Channel นะครับ สี่จุดแปด นะครับหรือว่าจะเป็น สี่พันแปด อย่างนี้นะครับ หรือว่า สี่ สองพันสอง นะครับ มาเบิ่งได้นะครับร้านพิเนตรออดิโอเด้อนะครับ สภาพสวยๆนะครับเดิมๆนะครับหรือว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เอส เอ อี นะครับ ที เอ็กซ์ หนึ่งหมื่น เอ่อ หนึ่งพัน คิว นะครับ ที เอ็กซ์ หนึ่งพัน คิว นะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอเด้อนะครับหรือว่าจะเป็นไซเบอร์ สิบ ดี นะครับไซเบอร์ สิบ คิว สี่ Channel นะครับสนใจโทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับหรือว่าจะเป็นไซเบอร์ สิบสี่ ดี อย่างนี้นะครับ โทรสอบถามได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สี่ Channel มีหลายรุ่นนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็โทรสอบถามได้เด้อนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับ คลิปนะครับ ตามนี้เลยนะครับ Power Amp นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับสนใจก็สอบถามมาได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับ ร้านพิเนตออดิโอเด้อนะครับ มาเลือกมาชมมาเบิ่งกันได้นะครับสัมผัสได้นะครับ สินค้า มีจำหน่ายทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นมิกเซอร์ นะครับ mix หรือว่าโต๊ะวาง mix อย่างนี้เลยครับ อ่ากับนี่ให้เลือกนะครับ หรือว่า mix ตัวนี้นะครับของ ซาวคาบนะครับซาวคาบใหม่ๆเลยนะครับสภาพสวยๆนะครับ อย่างนี้ใน rack ก็มีนะครับ สนใจโทรได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดครับ หรือว่าจะเป็นอยู่ใน ท่านนี่นะครับหรือว่าจะเป็น อี คิว หรือว่าจะเป็นเอฟเฟกต์นะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดก็ได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ อี คิว ก็มีนะครับมีหลายรุ่นหลายแบบอยู่นะครับสำหรับท่านที่สนใจก็แวะสอบถามรายละเอียดได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับมาลานี่นะครับที อาร์ ที เอ ก็มีนะครับหรือว่าดีเบกสองหกศูนย์นะครับ มีสินค้าพ่อให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับคอร์สดิจิตอลนะครับนี่นะครับ หน้าลงหน้าลายมีนะครับครบครันนะครับหรือว่าจะเป็น ดี โฟร์ ดี ไฟ อย่างนี้นะครับ มีนะครับสำหรับท่านที่สนใจ สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับ ตามนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็แวะมาชมได้นะครับ สินค้า ยังมีให้ท่านได้เลือกนะครับ ผมพลังตู้เปล่า power amp นะครับ ดอก เบสดอกแหลมนะครับหรือว่า นะครับสิบแปดนิ้ว อย่างนี้นะครับพอมีนะครับแหลกเหลือกมีนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ และใส่ power amp นะครับมีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ สนใจเลือกได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ step down มีหลายรุ่นเด้อนะครับ นะครับนี่รุ่นใหญ่รุ่นเล็กนะครับ รุ่นหนังกับนี่ครับรุ่นหนังรุ่นเก่าๆสำหรับพี่น้องที่อยากได้นะครับหรือว่าจะเป็นสาย multi-core ก็มีนะครับ ยังพอมีให้ท่านได้เลือกนะครับ สนใจแวะมาชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อนะครับ มิกดิจิตอลก็มีนะครับ ชูยูยี่สิบสี่นะครับ นี่นะครับ มีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ สนใจโทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ